มายวีกุจิติธานนท์ค่ะ เป็นมะเร็งเต้านม ระยะ3มันเข้าต่อมน้ำเหลืองแล้ว เท่าไข่ไก่มันเป็นสองลูกชนกัน สองลูกชนกันเท่ากับไข่ไก่มันก็ไปจี๊ดๆที่หน้าอกข้างซ้ายค่ะเรากลับไปบ้านไปทำดูแล้วเราก็เจอ ใหญ่เท่าไข่ไก่ก็เลยไปหาหมอหมอก็เลยรีบทำอัลตราซาวด์แล้วก็เอ็กซเรย์ให้ แล้วตัดชิ้นเนื้อไปตรวจก็มาบอกผลให้เราฟังว่าเป็นในชิ้นที่ร้ายแรง อาทิตย์หนึ่ง
หนึ่งอาทิตย์
อาทิตย์หนึ่ง ค่ะก็ให้คีโม
ให้คีโม
ไปทั้งหมด8 เข็มบอกหมอเขาก็บอกมาให้เรากินแล้วเขาก็บอก กำชับกับครอบครัวเราว่าห้ามให้ดิฉันกินแต่ดิฉันก็ไม่สนใจเพราะว่าดิฉันก็ กินมันก่อนที่เราจะเข้าไปคีโมเนี่ยเราก็ซุกไว้ในนม แล้วเราก็ไปแอบกินแล้วก็ไปคีโมพอคีโมกลับมาแล้วเนี่ยมันก็เหมือนปกติ ใช่ค่ะปากดิฉันก็ไม่เปื่อยดิฉันก็กินอาหารเผ็ดได้ แล้วก็รูปร่างดิฉันก็ไม่ผอมโซเหมือนที่คนอื่นเขาเป็นกันฉันแข็งแรงน้ำหนักฉันขึ้น ผิวพรรณดิฉันแบบมันเหมือนคนที่ไม่เป็น ก็จากเดือนธันวา ต้นเดือนธันวานะกินมาเรื่อย4 เวลาเลยกิน4 เวลาอย่างละ2 เม็ด2 เม็ด2 เม็ด4 เวลา
เม็ดสี่เวลา
มันก็ยุบจากไข่ไก่นะเดือนกรกฎาที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ยุบเหลือเจ้าเม็ดข้าวโพดแล้วมันแห้งแล้วอีกก้อนหนึ่งก็มันแห้งไปแล้วแต่อีกก้อนที่มันแข็งๆน่ะมันก็เหลืออยู่เท่าเม็ดข้าวโพดหมอก็ นัดผ่าตัด ก็เลยผ่าแต่ช่วงผ่าตัดก็ฟื้นตัวไวฟื้นตัวมาก หมอเข้ามาทุกหมอก็จะวิ่งนะช่วงกลางคืนอ่ะวิ่งมาวัดไข้วัดความดันเราปกติทุกอย่างมันฟื้นตัวเร็วมากเพราะก่อนที่จะเข้าผ่าตัดเนี่ยดิฉันก็อัดเซตของมะเร็งดิฉันอัดเลยอย่างละ5 เม็ดเพราะก่อนจะผ่าตัดจากทุ่มหนึ่งอ่ะบอกว่าจะเอามอร์ฟีนมาให้ใช่ไหมฮะไม่ต้องแล้ว ไม่ปวดไม่ปวดไม่ปวดเลย มันแห้งเร็ว มันแห้งเพราะอัดอย่างเดียวอัดอย่างเดียวเลยอัดทุก4 ชั่วโมงอาทิตย์หนึ่งได้แห้ง
แผลแห้งเลย
แห้งไม่ใช่แล้วมันหายไวมันอัศจรรย์มาก มันน่าทึ่งนะ
ใช่
มันเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดอยากจะบอกกับคนที่แบบ ประสบปัญหาหลายๆโรคนะ คุณมาเลยมาตรงเนี้ยอาสารอาหารตัวเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีมาก มันวิ่งเข้าตรงจุดแล้วมันตอบโจทย์ได้มันสุดยอด ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่น้อยครับ
สวัสดีค่ะ